The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 332 ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ 1 แปลนิยายวันอังคารที่ 24 เมษายน 2018 มีเงาเบลอสองเงากำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่มืดมิดระหว่างต้นไม้ในป่า ในความมืดมิดมีเพียงเห็ดเรืองแสงสีน้ำเงินทั้งสองข้างทางทำให้วิสัยทัศน์ของพวกเขานั้นต่ำ แองเจเล่กำลังวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ พร้อมกับคอยตรวจสอบท้องฟ้า มีจุดแสงสีแดงที่ดูเหมือนหิ่งห้อยกำลังไล่ตามพวกเขา ที่จริงแล้วมันเป็นอัศวินหุ้มเกราะเต็มตัวขี่อินทรีสีแดงขนาดใหญ่ อัศวินกำลังสวมหมวกที่ส่องแสงสีแดงทำให้ดูเหมือนหลอดไฟที่กำลังบินอยู่ในท้องฟ้ายามค่ำคืน นายท่าน เราควรทำอย่างไรดี ลินสื่อสารกับเขาผ่านอานุภาพพลังงาน เธอฟังดูกังวล ข้าไม่เป็นไร ข้าได้แจ้งท่านวิเวียนไปแล้ว เธอจะส่งทีมมาหาช่วยเรา แองเจเล่รักษาความสงบในขณะที่เรียบเรียงความคิดของเขาก่อนที่จะพูดออกมา ข้าได้ทำให้โชโซและชายสวมหน้ากากได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยใช้สิ่งประดิษฐ์เวทที่ท่านวิเวียนให้ข้า พวกเขาจะไม่สามารถไล่จับเราได้เป็นเวลา2 ชั่วโมง พวกเขาต้องใช้เวลาฟื้นฟูมาก ดังนั้นเราจึงจะต้องออกจากพื้นที่นี้ก่อน ที่พวกเขาจะฟื้นฟูอย่างเต็มที่ 2 ชั่วโมง ลินรู้สึกว่าได้มีการต่อสู้ก่อนหน้านี้ แต่เธอปวดหัว มันทำให้เธอไม่มีทางรู้สิ่งที่เกิดขึ้น เธอเห็นเพียงบางอย่างที่มีสีน้ำเงินบินไปจากนั้น แองเจเล่ก็ลากเธอไปในพุ่มไม้ บทสนทนาของพวกเขาจบลงแค่นี้ ทั้งสองรู้ว่าทางเลือกที่ดีที่สุดคือการกลับไปที่สำนักงานใหญ่ของหัตถทาส เนื่องจากมันเป็นฐานหลักของยามรักษาการ และพวกเขาจะยื่นมือช่วยเหลือ ผู้อาวุโสแต่ละคนของหัตถทาสมีกองกำลังส่วนตัวของพวกตัวเขาเอง ยามรักษาการที่วิเวียนก่อตั้งขึ้นจะปฏิบัติตามคำสั่งของเธอเท่านั้น พวกเขาเป็นสมาชิกของหัตถทาส แต่พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สนใจคำสั่งโดยตรงจากสภา สถานการณ์แบบนี้จะเปลี่ยนไปต่อเมื่อวิเวียนเสียชีวิตเท่านั้น พ่อมดและพ่อมดฝึกหัดทุกคนต้องเซ็นสัญญาพิเศษเมื่อพวกเขา เข้าร่วมยามรักษาการ เพื่อให้มั่นใจว่า ความจงรักภักดีของพวกเขาจะอยู่กับผู้อาวุโสสาม ตัดฉากนะครับ อะไรนะ แองเจเล่เกือบฆ่าโดริสงั้นหรือ ภายในห้องลับของโบราณสถานใต้ภูเขาไฟ ปัจจุบันวิเวียนกำลังถูกถูขมับ ด้วยความที่ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ข้อความได้ส่งมาโดยมนุษย์โปร่งใสข้างหน้าเธอ มันเป็นหญิงสาวที่กำลังสวมชุดคลุมสีดำ และมีแถบคาดสีเงิน ร่างกายของเธอล้อมรอบไปด้วยหมอกหนา ค่ะท่าน ท่านแองเจเล่ได้ทำให้โดริสบาดเจ็บ และแม้แต่การใช้คาถาแปลกๆ เพื่อทำร้ายโชโซและพ่อมดระดับ4จากพระสุธาธมิน เขากำลังถูกตามไล่ล่าขณะที่เรากำลังพูดกันอยู่ ข้าคิดว่าพวกเราจะไม่สามารถจับตัวเขาได้ เขากำลังวิ่งมาหาพวกเราพร้อมกับลิน ผู้หญิงคนนั้นตอบ เจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นโดริส ที่เป็นลูกชายของหัวหน้าพระสุภาธมิน ข้าแน่ใจ เอาล่ะ ข้าคิดว่าข้าเริ่มเคยชินกับแองเจเล่ที่กำลังเลือดร้อน วิเวียนถอนหายใจด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย สิ่งที่แองเจเล่ทำมันทำให้เธอปวดหัว คาถาแปลกๆควรจะเป็นรูนพิเศษที่ท่านเห็นให้เขาไว้ มิฉะนั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะทำให้พ่อมดระดับ4 2คนได้รับบาดเจ็บพร้อมกัน มือสีน้ำเงินใช่ไหม บอกข้าว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ท่านแองเจเล่ออกมาจากเมือง โลโฟแล้ว ท่านจะใช้เวลาประมาณ2วัน เพื่อไปถึงจุดยามของยามรักษาการที่ใกล้ที่สุด ยามของโดริสที่เป็นอัศวินอากาศ ของพระสุธาธมินได้ไล่ตามท่าน แต่ข้าไม่เห็นท่านโชโซ ผู้หญิงคนนั้นพูดความจริง พอก่อน วิเวียนหลับตาชั่วครู่แล้วพูดต่อ ส่งเทรียมเบอร์ออกไปช่วยแองเจเล่เพื่อหยุดการไล่ล่าของอัศวินอากาศ ระวังให้ดีตอนที่ประทะกัน ข้าไม่อยากให้สถานการณ์มันแย่ลง เราจะต้องให้ความสำคัญกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเมืองพันน้ำตกก่อน เข้าใจแล้วค่ะ พึบ ผู้หญิงโปร่งใสได้หายไป มีเพียงวิเวียนที่ยังอยู่ภายในห้อง เธอเดินไปที่เก้าอี้และค่อยๆ เอนหลังในขณะที่นั่งลง พระสุธาธมิน บางที ข้าควรปล่อยให้แองเจเล่ ออกจากคฤหาสน์อีกครั้ง มันไม่ใช่ว่าวิเวียนต้องการปกป้องมากเกินไป แต่แองเจเล่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ เธอไม่ได้สนใจกับมือน้ำเงินที่แองเจเล่ปล่อยออกมานัก พ่อมดที่มีระดับสูงขึ้นก็จะมีพลังมากขึ้น แต่มันก็ยังขึ้นอยู่กับคาถาที่พวกเขารู้ และระดับพลังจิตของพวกเขาว่าสูงแค่ไหน วิเวียนยังคงได้เปรียบเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าเมืองทั้ง6และพ่อมดระดับ4ทุกคน เธอยังมียักษ์พายุ หากแองเจเล่ไม่ได้สัมผัส ดอกกำเนิดเธอก็คงจะยุติสงครามได้แล้ว ผู้อาวุโสทั้งห้าเป็นเหตุผลที่หัตถ์ทาสได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดในภูมิภาคนี้ สภาจะส่งผู้อาวุโสออกไปตามการต่อสู้ในสงครามเมื่อมันจำเป็น ผู้อาวุโสแต่ละคนมีความสามารถพิเศษและสิ่งประดิษฐ์เวทของตัวเอง ทักษะพิเศษของวิเวียนคือการดึงพลังจากวงเวทแรงโน้มถ่วง มันสามารถเพิ่มพลังของคาถาได้2หรือ3เท่า และมันสามารถเปิดใช้งานได้ทุกที่ตราบใดที่อยู่ภายในอาณาเขตของหัตถ์ทาส นี่เป็นสิ่งที่แบ่งแยกเธอกับพ่อมดระดับ4คนอื่นๆ วงเวทแรงโน้มถ่วงยังสามารถเปิดใช้งานนอกอาณาเขตขององค์กร แต่มันจะไม่มีสมรรถภาพเท่าเดิม ข้าควรจะให้เขาอยู่ในสำนักงานใหญ่ ข้าจะชนะสงครามในสภา ดังนั้นพวกเขาอาจจะไม่ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของข้า มันคงจะง่ายสำหรับข้าที่จะฝึกฝนเขาให้ถูกต้องถ้าเขาอยู่ในสำนักงานใหญ่ สมาชิกคนอื่นๆขององค์กรจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดี เพราะข้าเป็นแม่ของเขา วิเวียนได้วางแผนไว้ในใจของเธอ เหตุผลเดียวที่เธอตัดสินใจที่จะเข้าสงครามในสภา ก็เพื่อช่วยให้แองเจเล่เข้าถึงตำแหน่งที่สูงขึ้นภายในองค์กร วิเวียนรู้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องออกจากสภา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคงจะดีถ้าแองเจเล่ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้อาวุโส3คนใหม่ ข้าเกลียดการเมือง แต่อย่างน้อยแองเจเล่ก็ยังปลอดภัยในสำนักงานใหญ่ วิเวียนถูขมับของเธออีกครั้ง เธอเดินไปที่โต๊ะและเริ่มเขียนจดหมายถึงหัวหน้าของพระสุธาธมิน วิเวียนไม่ได้กลัวองค์กรพระสุธาธมิน แต่เธอไม่ต้องการเริ่มสงครามเพียงเพราะทายาทของพระสุธาธมินได้รับบาดเจ็บจากลูกชายของเธอ และตัดฉากอีกรอบนะครับ มันเป็นช่วงดึก แองเจเล่ยังเดินทางด้วยความเร็วเต็มที่ภายในป่า มันดูเหมือนว่าเขากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีจุดแสงสีน้ำเงินข้างหน้าดวงตาของเขา ซึ่งมันทำให้ดูแปลกเล็กน้อยในที่มืด ลินกำลังทำให้มีปัญหาในการรักษาความเร็วของเขา ค่าสถานะความไวของแองเจเล่คือ 12 ดังนั้นเขาจึงดูเหมือนเงาเบลอในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ แองเจเล่จับมือขวาของลินและใช้มืออีกข้างเพื่อตัดพงข้างหน้าของพวกเขา สิ่งที่เร็วจนพุ่มไม้หนาอาจจะทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บ แองเจเล่มีบาเรียโลหะของเขาและความอึดสูงมาก เขาไม่สนใจเรื่องหนาม แต่ไม่แน่ใจว่าลินสามารถรับมือกับหนามได้หรือไม่ บาเรียของลินจากสนามพลังของเธอไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับการโจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง เธอไม่มีพลังจิตและมานาพอที่จะสนับสนุนบาเรียของเธอ ดังนั้นหนามอาจจะทิ้งบาดแผลไว้ที่แขนของเธอ แองเจเล่สังเกตเห็นปัญหานี้และตัดสินใจที่จะจัดการเส้นทางให้เธอ พวกเขาวิ่งอย่างไม่หยุดยั้งเกือบ2 ชั่วโมง มีแสงสีแดงไม่มากนักที่มาจากหมวกของอัศวินอากาศในท้องฟ้า ดูเหมือนว่าพวกเขาได้สูญเสียร่องรอยของแองเจเล่และลินแล้ว ข้าอาจจะไม่ชนะอัศวินอากาศ แต่ข้ามั่นใจว่าความเร็วของข้าเหนือกว่า แองเจเล่ยังพูดคุยได้ในขณะที่เขากำลังวิ่ง แต่ลินส่ายหัว เธอหงุดหงิดมาก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะตอบในตอนนี้ นี่มันบ้ามาก ลินตระหนักว่าแองเจเล่เป็นพ่อมดที่แข็งแกร่งกว่าเธอ ความเร็วของแองเจเล่เร็วกว่าอัศวินอากาศ เธอไม่อยากเชื่อว่าระยะทางมันห่างกันได้ในระยะเวลาสั้นๆ ลินพยายามที่จะผลักดันตัวเองไปข้างหน้าด้วยอานุภาพพลังงาน ดังนั้น นั่นเป็นเทคนิคเร่งความเร็วที่เธอรู้ แต่เธอก็ยังช้ากว่าแองเจเล่ นอกจากนี้อานุภาพพลังงานยังได้สร้างเสียงรบกวน ตอนนี้เธออาจจะให้ตัวเธอรู้คาถาเร่งความเร็ว ในที่สุดจุดแดงก็หายไปจากท้องฟ้าหลังจากที่วิ่งไปอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมง แองเจเล่ตรวจสอบท้องฟ้าและทันใดนั้นก็หันไปข้างหน้าทันที มีต้นไม้แปลกๆปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆทั้งสองข้างทาง ต้นไม้แปลกๆนี้มีรูปร่างที่โดดเด่นและรากที่เป็นเอกลักษณ์ นี่มันป่าเชอรี่ ลินจำรากเหล่านั้นได้ทันที เพราะมีต้นไม้เพียงของในป่าเชอรี่เท่านั้นที่มีลักษณะเช่นนี้ เธอต้องการสื่อสารกับแองเจเล่ผ่านอานุภาพพลังงาน แต่เธอไม่มีพลังจิตเหลือพอที่จะทำมัน ลินได้ใช้พลังจิตและมานาไปมากเพื่อสนับสนุนบาเรียพลังงานของตัวเอง ป่าเชอรี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในอาณาเขตของหัตถ์ทาส สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นับไม่ถ้วนและมนุษย์อาศัยอยู่ ผู้อาวุโสทั้งห้าเคยสำรวจป่าด้วยกันครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่พบทรัพยากรที่มีค่า ดังนั้นพวกเขาจึงทำเครื่องหมายว่าเป็นพื้นที่ต้องห้าม ลินไม่ได้คาดหวังว่าแองเจเล่จะพาเธอมายังสถานที่นี้ หลายนาทีต่อมาแองเจเล่ก็ปล่อยมือของลิน เธอเพียงได้ยินเสียงสงบมาจากความมืด พักก่อนหน่อย ข้าจะไปหากิ่งไม้แห้ง เมื่อแองเจเล่พูดจบเขาก็หายไป ลินนั่งอยู่บนพื้นกำลังหอบอย่างหนัก มีเหงื่อหยดลงมาจากผมของเธอ ชุดคลุมยาวของเธอเปียกโชกทั้งตัวทำให้เหนียวและรู้สึกไม่สบาย ยังมีแสงสลัวที่มาจากเห็ดเรืองแสงบนพื้น แต่เธอก็แทบมองไม่เห็นสภาพแวดล้อมรอบๆ ลินลุกขึ้นยืน แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่ขยับไปไหนอีก เนื่องจากเธอไม่มีพลังจิตเหลือพอที่จะใช้พลังงานไฟ เธอเพิ่งกับต้นไม้ยักษ์และเอาของเวทมนต์ออกมาเพื่อตรวจสอบสำหรับการโจมตีที่มาจากสัตว์อสูรกลายพันธุ์ ตัดฉากนะครับ แองเจเล่เดินไปอีกหลายนาทีก่อนที่จะหยุดภายใต้ต้นไม้ยักษ์ เขาลูบแหวนนิ้วกลางของเขา3ครั้ง มีลำแสงสีขาวถูกปล่อยออกมาจากแหวนและทำให้สภาพแวดล้อมสว่างขึ้น ในไม่ช้าแองเจเล่ก็สังเกตเห็นว่ามีคลื่นพลังลึกลับปรากฏขึ้นข้างด้านซ้าย และมันเชื่อมต่อกับแหวน เขาหันไปทางซ้ายและรีบพุ่งไปยังแหล่งที่มาของคลื่นพลังงาน หลายนาทีต่อมาเขาก็พบสถานที่ที่เขาพบม็อกโคครั้งแรก และก็จบไปนะครับกับตอนที่332นะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกัน333นะครับ ขอไปจัดการอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ร้อนมากอากาศ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปกันได้ขออภัยนะครับผม